สวัสดีครับ วันนี้พอดีขับรถผ่านเขาใหญ่นะครับ ก็ขับผ่านมาตั้งนานแล้ว ได้ครึ่งทางของ แหล่งท่องเที่ยวเขานะครับ พอดีเห็นสวยดีก็เลย ถ่ายวิดีโอดูดีกว่า เผื่อจะมีคนดูหรือว่าเก็บไว้ดูเองนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางที่อยู่ขนานกับ ถนนสายอีสานนะครับ ถนนหลัก จากสระบุรีไปโคราชนะครับ มันก็จะมีอยู่เส้นหนึ่งเล็กๆ เป็นถนนเล็กๆนะครับ ที่ ลอด เหมือนลอดท้องช้างนะครับ ผ่าน บริเวณตีนเขาใหญ่นะครับ ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนอยู่เยอะนะครับ เป็นร้านกาแฟ ร้านอาหาร รีสอร์ท โรงแรมนะครับ เยอะ เพราะว่า บริเวณนี้มีภูเขานะครับ สวยงาม มีดอกไม้นะครับ ดอกไม้พื้นๆนะครับ ดอกอะไรไม่รู้สวยๆนั่นนะ เยอะนะครับ อากาศก็เย็นสบายนะ ดอกไม้ ตอนนี้ก็เป็น กลางเดือนมกราคม ก็ยังอยู่ในหน้าหนาวนะครับ ใบไม้ก็ ร่วงหล่น ผลัดเปลี่ยนใบนะครับ เพื่อลดการสูญเสียน้ำเนื่องจากว่าหน้าแล้งนะครับ ก็จะมีบาง ใบไม้บางพันธุ์ก็ไม่ได้ ผลัดใบออกก็จะเป็นสี พวกที่เปลี่ยนใบก็จะเป็นสีน้ำตาลแซมกับสีเขียวนะครับ ก็มีสีดอกไม้สีเหลืองสีส้มสีแดง แทรกเข้ามาสีม่วงก็มีนะครับ ดอกไม้ ถนนเส้นนี้ เลียบไปกับเขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่จะอยู่ซ้ายมือนะครับ อันนี้เลย ก็จะเป็นที่พัก โรงแรม รีสอร์ทแถวนี้นะครับ เยอะเห็นไหมครับ วิวสวยนะ ความ อ๋อตะกี้เน็ตหลุดเอาใหม่ครับ ความสูงตอนนี้อยู่เหนือระดับน้ำทะเล 426 เมตร จากเครื่องวัดโดยผ่านนาฬิกาผมนะครับ แปลว่า ก็อยู่สูงอยู่นะ อากาศก็จะเย็นเป็นพิเศษนะครับ ข้างนอกอุณหภูมิกี่องศา
28
28 องศานะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงตรงนะครับ ข้างนอก จืด ตอนนี้เรากำลังจะไป ร้านกาแฟอีกร้านหนึ่ง ไม่ได้เข้าเขาใหญ่นะครับแต่เลียบไปที่บริเวณ ตีนเขาใหญ่นะครับ นี่ครับโอ้วิวสวยนะ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบแห้งแล้งนะครับ ก็โอเคเลย แต่ก็จะมีสีเขียวแทรกนะไม่ใช่ว่าจะแห้งตลอดนะครับ เอาใบที่อยู่บนภูเขาก็จะแห้งผลัดใบออกนะครับเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ผลัดใบก็เขาก็คงจะตายไม่รอดนะครับเพราะว่าไม่มีฝนตกเลย แต่ก็สวยอีกแบบนะครับ ต้องรอมาตอนที่เขาผลิใบนะครับช่วงที่ฝนกำลังมาใหม่ๆนะครับหน้าฝน ประมาณเดือน6นะครับนี่ก็เดือน1เดือน2แล้ว อีกหลายเดือนอยู่นะ ร้านกาแฟ
จอดรถถ่ายรูปสักที่หนึ่งสิ
ร้านกาแฟ อยากจอดนะแต่ว่าเราจะไม่จอดนะครับ เพราะว่า
ยังไม่ได้รูปเลย
เพื่อเป็นความรวดเร็วแล้วก็ จะได้ไม่ เป็นการ ลดการแพร่ระบาดของเชื้อแล้วก็ขับรถอย่างเดียวอยู่ในรถ เที่ยวแบบทริปเอาดูเอาข้างทางพอ นะครับ ไม่ต้องออกไปเพ่นพ่านมากนะครับช่วงนี้โอไมครอนกำลังก้าวร้าวอย่างหนัก กับผมมีความจำเป็นต้องกลับบ้าน ก็เลยต้องกลับ ไม่ได้เที่ยวนะครับ แต่ว่าเส้นนี้คือเราผ่านเป็นทางผ่านบ้านโอ้สวยจังเลยนกนู่นนู่นนู่น สวยงามตามท้องเรื่อง ตอนนี้คงยังไม่ถึงนะครับ ตรงไปจะเป็นมวกเหล็กนะครับไม่รู้ต้นอะไรนะครับดอกสี
ดอกจาน
แดงๆมีเสียงแทรกว่าดอกจานนะครับโอ้นี่เลยสวยมากเลย
ดอกจานนะ
นี่ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนนะก็จะเขียวๆนะครับ ส่วนหน้าหนาวนะเขาเรียกว่าหน้าแล้งนะครับฝนก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ไม้จะผลัดใบอันนั้นไม่ตายนะครับเขาไม่ได้ตายนะแค่เขาผลัดใบ เดี๋ยวพอฝนมาเขาก็ผลิออกมาใหม่นะครับ โรงแรมเขาใหญ่ วัดป่า ตั้งไว้ตรงหน้าจอ ที่เที่ยวเยอะมากเลยข้างทางเนี่ย แต่เราก็ไม่ได้แวะ เพราะว่าเรารีบ นะครับ เราเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ เช่ารถ มานะครับ เพราะว่า ค่าเช่ารถก็ไม่แพงนะครับ เนี่ย ไม่แพงเท่าไหร่ 1,000 กว่าบาท พอทนสภาพรถก็ดีมาก พอดียังมีเวลาเหลือนะครับ ก็เลยแวะ ข้างทางขับรถผ่านจุดที่เราคิดว่า น่าจะมีแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าสวยๆให้ถ่ายรูปเล่นนะครับ แต่ก็คงไม่ได้ลงแล้วล่ะ เสียเวลาไปเยอะแล้ว ดูข้างทางเอา บ้านเลขที่สวยเนาะ 999/99
โอ้ 9
9หมดเลย มีภูเขา มีดอกเหลืองๆด้วย ไม่รู้ดอกอะไรนะครับ เขาใหญ่นี่ก็ไม่เป็นเขาสูงนะ ผมดูในแผนที่แล้วอะ มีความสูงประมาณไม่ถึง 1,000 เมตร โดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 500-600 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ปลูกผักหรือเปล่า ปลูกผักไร้สารพิษ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ผัดไทย ผัดไทยอาหารคนไทย ที่มีชื่อเสียงดังระดับโลก ฝรั่งต่างชาติมาเขาก็ต้องมาชิมผัดไทยนะครับ ต้มยำกุ้ง ผัดไทย แกงเขียวหวาน อะไรอีก
คอพี่เยลี
เริ่มจะเข้าเขตแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะครับตอนนี้ หมายถึงว่าเป็นจุดที่มี ที่ให้เช็คอินเยอะแยะนะครับ ต้นมะขาม มะขาม ต้นมะขามนี่ดีนะ มีประโยชน์หลายอย่าง มะขามเปรี้ยวก็กินแล้วก็ระบายดี เม็ดมะขามข้างในก็ฆ่าพยาธิได้ อ๋อ น้องลงข้างทางแล้ว อยากแวะว่างั้นเถอะ โชเฟอร์อยากแวะข้างทางโดยการลงข้างทาง ไม่เป็นไร นี่ครับโอ้โห เราไม่เคยเห็นภูเขาแบบนี้เลยนะอุ้ยดอกไม้เหลืองๆ เนี่ยดอกอะไรก็ไม่รู้รู้นั่นแหละแต่ว่าต้องค้นหาเอา เคยเห็นบ่อยเหมือนกันแหละ อยากเอามาปลูกที่บ้านโอ้ยนี่สีสวยสีขาว
เดียว
ฮาลาเดียมฮาลาเดียม ไป อยากแวะนะแต่ไม่ได้แวะ แวะไม่ได้ แวะเดี๋ยวมีคนว่า ไปเที่ยว นะครับเพราะเราไม่ได้มาเที่ยวเรามาธุระ โอ้ดอกอะไรเนี่ยเฟื่องฟ้าสีชมพูนะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรนะ สีเหลืองๆนะ
ผู้ใหญ่ลี
ผู้ใหญ่ลีต้องเลี้ยวซ้ายลงไป
หิวข้าวแล้วอ่ะ
มีเซเว่นด้วย ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ต้นสัก ตอนนี้เราลงมาจากความสูงนะครับจาก400กว่าเหลือ200กว่าแล้วตอนนี้ อากาศก็อุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับจาก28ก็เป็น30องศาเซลเซียสละ จืดนี่ครับ30องศาเซลเซียส โอเค จืด นี่ สีขาวชอบจังเลยสีขาวเนี่ย ร้านนี้ชื่ออะไรอ่ะคอง
กล้องการเด่น
กองการ์เด้น สัมมนาจัดเลี้ยง ลาวข้าวปั้น ลาวปั้นข้าวร้านลาวปั้นข้าว ลาวปั้นข้าว
ชอบรั้วแบบ
รั้วสีขาวมันรั้วแบบ คอกม้าเนาะ
อือฮะ สวยดี
จืด ตอนนี้บ่าย 2แล้วเหรอเอ้ยไม่ใช่ กี่โมงแล้วครับ กี่โมงแล้ววะ ไม่เห็นมีนาฬิกา
เออนี่
เดี๋ยว 11:45 11:44ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คำนี้เป็นคำที่คนไทยชอบใช้นะครับไม่เป็นไร บ่งบอกถึงความสบายๆชิลๆไม่เอาอะไรมากอดทน ใครมาเคของเราก็ไม่เป็นไร มาสายก็ไม่เป็นไร แต่อย่าให้แบบว่าสิ้นสุดความอดทนนะมันจะเกิด อาการที่เขาเรียกว่าศูนย์นะครับ ศูนย์นี่เป็นคำอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่คนเหนือรู้จักนะศูนย์ คนอีสานก็รู้จักไม่รู้ว่าคนภาคอื่นรู้จักไหมศูนย์ มันแปลว่าอะไรครับศูนย์ผมก็ไม่รู้นะแต่เคยได้ยินนะศูนย์เว้ยกูศูนย์แล้ว เขาก็จะมีอาการแบบว่าสติสตังไม่มีแล้วนะครับ เขาก็จะมีอาการแบบ หมดความอดทนอะศูนย์ โอ้ยอยู่กลางทุ่งเลยรีสอร์ท น่าสนใจ เราถึงไหนแล้วเนี่ย ตั้งแผนที่ไว้ โอ้ยใกล้จะออกแล้วนี่นา นี่นะครับจะออก
ไม่ได้รูปเลยค่ะจะออกแล้ว
ขึ้นถนน หลักใหญ่แล้ว ไม่เป็นไร อีกแล้วติดนิสัยแล้วไม่เป็นไรตลอด เสียดายเนาะไม่ได้ถ่ายตอนทางเข้านั้นก็สวยนะครับ นึกไม่ออกว่าเราสามารถถ่ายทอดสดได้ ก็เป็นเวลาอันเหมาะสมอันควรแล้วที่จะทำการ ปิดพิธีถ่ายทอดสดนะครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูเป็นเพื่อนกัน
งัว
บ๊ายบาย